สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พาตามมาดูบ้านที่เคยลงคลิปไว้คราวที่แล้วนะครับ มีคอมเมนต์หลากหลายนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์ทุก ความคิดที่เสนอมานะครับ ครับอันนี้เดี๋ยวจะพามาชำแหละดูว่าบ้านหลังนี้ที่บอกว่าทำบ้านแบบประหยัดนะครับ ว่ามีวัสดุอะไรบ้างนะครับ ท่านผู้ชมลองฟังตามนะครับเดี๋ยวผมชำแหละให้ดูแล้วนะครับว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ บ้านหลังนี้ใช้เสาทั้งหมดเก้าต้นนะครับขนาด ห้าคูณห้า ห้าคูณห้านี่ความยาวประมาณสามเมตรห้าสิบ เสาอยู่ราคาต้นละ หกร้อยสามสิบบาทนะครับตกไป ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบบาท ส่วนเหล็กก็ จะเป็นเหล็กกาวไนท์เหล็กที่รัดคอเสาครับท่านผู้ชม ขนาดสี่คูณสองด้านบนนะครับ สี่คูณสองนี่ใช้ทั้งหมดสิบเอ็ดเส้น เส้นหนึ่งจะมีความยาวอยู่หกเมตร ราคา ราคาอยู่ที่เส้นละห้าร้อยบาทนะครับหมดไป ห้าพันห้าร้อย บาทครับส่วนเหล็กแปรใช้เหล็กหน้าสาม คูณสองทั้งหมดสิบเอ็ดท่อน ราคาท่อนละสามร้อยยี่สิบบาทนะครับ เป็นเงินทั้งหมด สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ซีลายทั้งหมดแปรซีลายที่อยู่ด้านบนที่ติดกับโครงหลังคานะครับ ท่อนละหนึ่งร้อยบาท ยี่สิบท่อนก็เป็นเงิน สองพัน บาทนะครับ ส่วนเหล็กโครงสร้าง เหล็กโครงสร้างก็จะเป็นเหล็กเก้ามิลที่ใช้สำหรับเทคานด้านล่างนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหล็กเก้ามิลมอก ใช้ทั้งหมดสามสิบเส้นนะครับ สามสิบเส้นเส้นละร้อยบาทก็เป็นเงิน สามพัน บาทนะครับ ส่วน ส่วนคานก็จะเป็นปลอกคานสำเร็จ อยู่ด้านล่างนะครับเทไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลอกคานนี้ก็จะขายเป็นกิโลนะครับกิโลละสี่สิบบาท ใช้ทั้งหมด สามกิโล สามสิบกิโลนะครับก็เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ท่านผู้ชมดูด้านบนจะเป็นเชิงชายนะครับ เชิงชายใช้งบทั้งหมด สามพัน บาทนะครับ เชิงชายหรือที่เขาเรียกกันว่าแป้นลมนะครับ ส่วนนี้ก็คือวงกบ วงกบตัวนี้ช่างกำลังทำ ติดตั้งไปแล้วสองวง วงละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็เป็นเงิน สองพัน บาท ส่วนอิฐบล็อก อิฐบล็อกตัวนี้เข้ามาแล้วเจ็ดร้อยก้อน คาดว่าจะใช้ทั้งหมด หนึ่งพัน ก้อนนะครับ คิดไว้ที่พันก้อนเลยนะครับ ก้อนละหกบาทก็เป็น หกพัน บาทนะครับ ตอนนี้เขา ก่อไปแล้วบางส่วนหมดไปประมาณเจ็ดร้อยก้อนนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือส่วนของวงกบหน้าต่างที่ยังไม่ได้ใส่ ถ้าอีกสี่วงวงหนึ่งก็ประมาณทั้งถ้าเป็นอลูมิเนียมก็พันกว่าบาท ก็ต้องใช้เงินอีกประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ครับท่านผู้ชม บ้านหลังนี้ก็เทพื้นแล้วนะครับ เจ้าของบอกว่าใช้งบประมาณในการ ซื้อหินซื้อทรายซื้อปูนหมดไปประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ ที่เทไปแล้วนะครับ ทั้งเทคานด้วยนะครับ ส่วนค่าแรง ค่าแรงทั้งหมดที่เขาจ้างมาเป็น ค่าโครงสร้าง ค่าเทคาน ค่าเทพื้น รวมทั้งค่าก่อบล็อกตอนนี้หมดไปแล้ว สามหมื่น บาทนะครับ ครับท่านผู้ชมนี่คือรายละเอียด จริงๆเลยที่เขาทำบ้านหลังนี้นะครับ ยังไม่เสร็จครับได้ท่านผู้ชม
ครับแค่นี้นะครับ
ก็ยังเหลือส่วนที่ต้องฉาบ ส่วนของกระเบื้อง ก็เหลืออีกหลายหลายหลายรายการอยู่นะครับ ค่อยๆทำน่าจะหมดอีก หลายตังค์อยู่นะครับ งบน้อยต้องค่อยๆทำนะครับ ส่วนโครงหลังคาหรือสันไทยนะครับ ใช้งบทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ รวมทั้งสกรูทั้ง ครอบข้างทั้งหมดนะครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วงบประมาณในการซื้อวัสดุ ที่ได้บ้านขนาดนี้ก็อยู่ที่ครับค่าวัสดุตัวนี้ก็หมดไปแล้ว ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนค่าแรงก็ คร่าวๆ สามหมื่น นะครับที่ เริ่มตั้งแต่ ขึ้นโครง เทพื้นก่ออิฐบล็อก ครับท่านผู้ชม เจ้าของงบเขาน้อยนะครับ ค่อยๆทำค่อยๆเก็บนะครับ รอซื้อบ้านเป็นหลังก็คงจะลำบากต้อง ได้มาหมื่นก็ทำหมื่นได้มาห้าพันก็ทำห้าพันไปก่อน ครับอยู่บ้านนอกก็อย่างนี้นะครับ ค่อยๆทำนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ